ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel นะครับจะมารีวิวเหรียญ หมุนเวียนครับหนึ่งบาท หลังวัดพระศรีนะครับปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้ใน ประเทศไทยนะครับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนชนิดหนึ่งบาทนี้นะครับในปัจจุบันนะครับ มีด้านหน้าเป็นภาพบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับ เป็นภาพพระศรีรัตนเจดีย์นะครับ หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ประกาศออกใช้เมื่อวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย สองห้าสองเก้านะครับในปีพศสองห้าห้าสองนะครับกรมธรรมารักษ์ ได้ปรับปรุงลวดลายของเหรียญนะครับ และเปลี่ยนโลหะที่ใช้ ผลิตเหรียญหนึ่งบาทเป็นเหรียญ โลหะไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับน้ำหนักของเหรียญนะครับลดลง เป็นสามกรัมนะจากเดิมเป็น สามจุดสี่ กรัมนะครับโดยมี มี โดยมี ขนาดความหนานะครับเส้นผ่าอยู่ศูนย์กลาง ยังเท่าเดิมอยู่นะครับอันนี้คือ เป็นลวดลายของเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ทีนี้ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญ หนึ่งบาทนะครับขออนุญาตนะครับนี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาท เหรียญนี้นะครับเหรียญกษัตริย์ เหล็กชุบนิกเกิลนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับตรง ช่อพระธาตุนะครับ ตรงช่อพระธาตุตรงปลายช่อพระธาตุนะครับ มันยอดพระธาตุนะ ดูเห็นไหมครับ ตรงปลายยอดพระธาตุนะ ตรงพระธาตุตรงยอดเลยนะครับมันจะมีแบบ ถ้าถ้าถ้าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ตรงยอดพระธาตุนะ จะชนกับมุมขอบเลยนะครับ แต่ทางด้านนี้เนี่ย จะอยู่แถวแถวตรงคำว่าประเทศไทยนะครับ คือ ยอดพระธาตุ มันมองไม่ค่อยชัดนะครับมันมองแบบ มันเหมือนกับแทบจะไม่มีนะครับ ไม่มียอดพระธาตุ โผล่ขึ้นไปอีกนะครับมันลางๆนะครับมันมองไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้คือจุดสังเกตนะครับคือ ดูแล้วก็เหมือนกับว่า อยู่ที่แม่พิมพ์นะครับ การขึ้นรูปอ่ะมันอาจจะ ตรงจุดยอดพระธาตุอาจจะมีอะไรไปติดหรือว่า อาจจะ ตรง ยอดอาจจะเบลออะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้การขึ้นรูปเนี่ย การกดลงไปแม่พิมพ์ไม่ค่อยชัดเจนนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่นำให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับแล้วก็เป็นจุดตำหนินะครับเพื่อให้นำไปสังเกตนะครับมันก็เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยถ้าตรงจุดไหนที่มันเป็นเหรียญที่ผิดปกตินะครับ เหรียญนั้นก็จะมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับ จากหนึ่งบาทก็อาจจะเป็นพันสองพันอย่างนี้นะครับเป็นเหรียญที่พิเศษกว่า เหรียญอื่นๆนะครับ ครับอันนี้คือเป็นจุดสังเกตให้นะครับ ก็ ให้พี่พี่ๆน้องๆลองลองไปสังเกตดูนะครับ มันไม่จำเป็นต้องว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นะครับ อาจจะเป็นปีพศอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าผมมองมองดูนะครับ มันก็ไม่ต่ำกว่าหลักพันขึ้นนะครับ ถ้าถ้าเป็นมีตำหนิแบบต่างจาก เหรียญอื่นนะครับครับ ก็อันนี้ก็ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ เพื่อ นำไปต่อยอดในการ หยิบเหรียญขึ้นมาให้สังเกตนะครับ ครับก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่ติดตามหนุน Channel นะครับ ครับก็ฝากกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ